สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วนะคะ The Happy Time นะคะ วันนี้ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะพูดถึงตัว consonant ไปนะคะว่า ตัวพยัญชนะในภาษาอังกฤษแต่ละตัวเนี่ยที่ไม่ใช่สระเนี่ยออกเสียงยังไงบ้าง เมื่อเทียบกับ ภาษาไทยของเรานะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวสระ ยังจำได้ไหมคะว่าสระคำว่าสระในภาษาอังกฤษเนี่ยมันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่า vowel นะคะ vowel นะคะ คือสระในภาษาอังกฤษ ซึ่งมีกี่ตัวเอ่ย มีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันใช่ไหมคะ ก็คือ A E I O U นะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับภาษาไทยของเรานะคะ มันจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันนะคะ คือ 1 คือ short vowel นะคะ short vowel กับ long vowel ถ้าเราแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คือเป็นสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวใช่ไหมคะ แต่ในความหมายแท้จริงของมันแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวกับความยาวหรือความสั้นของเสียงเลยนะคะ มันเป็นแค่เหมือนคำเรียกที่เสียงที่มันแตกต่างกันเท่านั้นเองนะคะ เราไปดูกันเลยว่า แต่ละตัวเนี่ยออกเสียงยังไงกันบ้างนะคะ สระก็คือจะมี A E I O U นะคะ ถ้าเกิดว่าตัว A เป็นสระเสียงสั้นนะคะ หรือ short vowel เนี่ย มันจะออกเสียงว่า air นะคะ air หรือว่า a นะคะ air หรือ a นะคะ ส่วนถ้าเป็น long เนี่ย มันจะออกเสียงว่า a a นะคะ ส่วนตัว e นะคะ ถ้าเป็น short vowel เนี่ย มันจะออกเสียงว่า a นะคะ มันจะออกเสียง a นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น long vowel จะออกเสียงว่า e ตัว I นะคะ เป็น short vowel จะออกเสียงว่า e นะคะ ส่วน long vowel จะออกเสียงว่า I นะคะ O short vowel จะออกเสียงว่า o นะคะ long vowel จะออกเสียงว่า o นะคะ ส่วน U นะคะ short vowel จะออกเสียงว่าอะนะคะ หรือว่าเป็นตัวแบบไม้หันอากาศของเราอะนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น long จะออกเสียงว่า u นะคะ เรามาดูที่ long vowel นิดนึงนะคะ จะเห็นได้ว่าเสียงของ long vowel เนี่ย ก็คือจะออกเสียงตาม ตัวอักษรเลยคือ A E I O U ใช่ไหมคะ ออกเสียง A E I O U อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยประหยัดการจำของเราไปเลยนะคะว่าถ้าเป็น long vowel เนี่ย มันก็จะออกเสียง A E I O U นะคะ แต่ short vowel เนี่ยจะต้องใช้ความจำหน่อยนะคะ ว่ามันจะออกเสียงแบบนี้นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็น short vowel A นะคะ short vowel A ก็อย่างเช่นคำว่า can นะคะ k a n can นะคะ หรือว่า nap n a p nap nap นะคะ ถ้าเอาเราจะดู short vowel ก่อนนะคะ ส่วนตัว e นะคะ อย่างเช่น N E T net นะคะ N A T net นะคะ หรือจะเป็นคำว่า B E G beg นะคะ B E G beg นะคะ ส่วนตัว I นะคะ ออกเสียงว่า e นะคะ ก็คืออย่างเช่น p e g pig p e g pig นะคะ หรือว่า h e t hit h e t hit ส่วนตัว o นะคะ อย่างเช่น h o t hot h o t hot หรือ b o s box นะคะ box นะคะ ส่วนตัว u นะคะ อย่างเช่น k a p cup k a p cup หรือ f a n fun นะคะ f a n fun นะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นตัว long vowel นะคะ มันจะมีหลายตัวมากเลยที่ออกเสียงโดยใช้เป็นเสียง long vowel อย่างนี้นะคะ แต่จะลองยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะคะ อย่างเช่นตัว A เงี้ย เราก็จะมีอย่างเช่น cape นะคะ cape ก็คือเป็นตัว A กับตัว E นะคะ เราจะออกเสียงเป็นเสียง A นะคะ คือ cape นะคะ หรืออย่างเช่น name name A กับ E นะคะ ก็คือจะเป็นตัว A นะคะ ส่วนตัวสระ E ตัว long vowel E นะคะ เราก็จะออกเสียงอย่างเช่น sweet นะคะ sweet ก็คือ double E นี้ก็คือจะออกเสียง E นะคะ หรือว่าจะเป็น heat ตัวนี้ก็จะเป็นสระ e เหมือนกัน heat นะคะ ตัว I ก็อย่างเช่น like นะคะ ie คือออกเสียง I นะคะ like หรือจะเป็น night นะคะ night igh ก็ออกเสียงว่า I นะคะ ส่วนตัว o อย่างเช่น rope นะคะ oe นะคะ ออกเสียง o นะคะ rope หรือว่าจะเป็น soap นะคะ soap oa ก็ออกเสียงว่า o นะคะ แล้วก็ส่วนตัว u นะคะ อย่างเช่น cute นะคะ ue ก็คือออกเสียง u นะคะ cute cute นะคะ หรือจะเป็น Tune อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ UE ก็คือเป็นเสียง U นะคะ ทีนี้นะคะในการที่จะดูว่ามันจะเป็น short vowel หรือ long vowel นะคะ มันจะไม่มีหลักเกณฑ์ที่ตายตัว แต่เราจะพอเดาได้ ง่ายๆเลยนะคะ จากสมมติว่าคำคำหนึ่งเนี่ย ถ้ามันมีสระตัวเดียวนะคะ แล้วมีตัวพยัญชนะตามหลัง ไม่ว่าจะเป็น 1 ตัวหรือ 2 ตัวก็ตาม เราจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่า red อย่างเงี้ยนะคะ red นะคะ ก็คืออันที่ 1 คือมีสระตัวเดียวก็คือตัว e ตัวเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวพยัญชนะตามหลังนะคะ คือเป็นเหมือนตัวสะกดนั่นเองเนี่ย ตัวสะกดด้านหลังเนี่ย เราก็จะถือว่าเราก็จะ คาดเดาได้ว่าอันนี้มันจะต้องเป็นสระเสียงสั้นแน่เลย ก็คือจะออกเสียงเป็นตัว A นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีสระ2ตัวนะคะ ในคำเดียวเนี่ย อย่างเช่น ตัวเนี้ย heat อย่างนี้นะคะ คือมันมีทั้ง e และมีทั้ง a มีสระ2ตัว เราก็จะเดาได้ทันทีเลยว่ามันคือจะต้องเป็น long vowel แน่นอนนะคะ อันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆนะคะ ที่เราจะเดาได้ว่าเราจะออกเป็นเสียงสั้นดีหรือเสียงยาวดี แต่ที่สำคัญนะคะคือการสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าการความยาวความสั้นของเสียงนะคะ มันเป็นแค่เสียงที่แตกต่างกันของมันแค่นั้นเองนะคะ ก็ยังไงหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ยังไงถ้าเกิดทุกคนอยากจะลอง ดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะของ short vowel A E I O U แล้วก็ long vowel A E I O U ว่ามันมีตัวไหนบ้างนะคะ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่คิวเคยลงไว้นะคะ ยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ